สถานการณ์โควิด -19 ค่ะคุณผู้ชมนอกจากเราจะต้องระมัดระวังตัวเองแล้ว หรือแม้แต่ทางการเองมีการรณรงค์มีการฉีดวัคซีนกันอย่างเต็มที่ เรื่องของการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะคะ อย่างที่จังหวัดเชียงรายเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้มีการจับมือกับทาง GISTDA แล้วก็สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีการต่อยอด COVID-19 i Map Platform นะคะ จะมาช่วยเป็นเครื่องมือในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ นายบัญชาชาวรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ระบบบริหารสถานการณ์รองรับการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยครั้งนี้มีทางด้านของนางการดาศรีลิมปคม รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือ GISTDA นะคะ พร้อมทั้งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมกิจกรรม โครงการนี้ใช้ระบบภูมิสารสนเทศมาช่วยวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนำไปสู่การควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งก็ประกอบด้วยการตัดสินใจในการกำหนดมาตรการต่างๆ ในระดับพื้นที่ให้กับ 5 จังหวัดต้นแบบนะคะ 5 จังหวัดต้นแบบที่ว่าก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ตาก ชลบุรี และภูเก็ตค่ะซึ่งจังหวัดเชียงรายก็ถือว่าเป็นพื้นที่การค้าขายชายแดนที่สำคัญ แล้วก็ยังได้รับการส่งเสริมให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ COVID-19 i Map Platform นะครับจึงเป็นเครื่องมือสำหรับศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงและศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดโดยเชื่อมโยงข้อมูลสถานที่ข้อมูลด้านสาธารณสุขข้อมูลด้านเศรษฐกิจและด้านประชากรจากหน่วยงานทั้งหมด 9 กระทรวงรวม 17 หน่วยงานครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขกองบัญชาการกองทัพไทยพัฒนาระบบศูนย์กลางข้อมูลนะครับนำไปใช้ในการติดตามเฝ้าระวังวิเคราะห์วางแผนควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างทันท่วงทีครับ